คุณป้าคะ หนูขอยืมเงินหน่อยได้ไหมคะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอแม่หนู
คือว่าหนูปิดเทอมแล้วอะค่ะ ก็เลยจะนั่งรถกลับบ้าน ลุงคนขับรถบอกว่า จะคิดราคาถูกๆให้หนู แต่พอนั่งไปได้สักพัก คุณลุงเขาก็ปล่อยหนูทิ้งไว้แถวนี้ หนูกลัวไปหมด จนลืมมือถือกับกระเป๋าตังค์ไว้บนรถอะค่ะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง พอดีป้าไปซื้อผักมาแล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะจ๊ะ แต่เงินติดตัวป้าก็เหลือไม่มากเท่าไหร่อ่ะ
ป้าเปิ้ลป้าจะใจดีเกินไปแล้วนะ ป้ารู้อะไรไหม ว่ายายเด็กเนี่ยมายืนขอเงินคนอื่นตั้งแต่เช้าแล้วแต่ไม่มีใครให้เลยป้ารู้ไหม เดี๋ยวเนี้ยมิจฉาชีพมันเยอะ คนเราอะรู้หน้าไม่รู้ใจหรอก
เธอพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะ เด็กคนนี้นะจะมาหลอกอะไรฉัน ก็จะมาหลอกอะไรฉันก็ไม่ได้หรอก แล้วเนี่ยตอนเนี้ยก็ใกล้มืดค่ำละ แล้วแม่หนูคนเนี้ยเขาอยู่ข้างนอกคนเดียวอ่ะมาอันตรายเลยรู้ไหม เอาไปลูก
เออคุณป้าคะ หนูขอแค่ร้อยเดียวก็พอแล้วค่ะ
เอาไปเถอะ ที่เหลือหนูก็เก็บเอาไว้ซื้อข้าวเวลาหนูหิวนะลูก
ขอบคุณมากเลยนะคะ เออ หนูขอยืมมือถือคุณป้าด้วยได้ไหมคะ หนูจะโทรบอกที่บ้าน หนูกลัวแม่เป็นห่วงอะค่ะ
อ่ะ ได้จ้ะ นี่จ้ะ รีบโทรเลยนะลูก
ฮัลโหลค่ะแม่ พอดีว่ามือถือหนูแบตหมดอะค่ะ หนูก็เลยยืมมือถือคนอื่นโทรมาหาแม่ เดี๋ยวหนูก็กลับแล้วค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
งั้นหนูไปก่อนนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ค่ะ
เฮ้อ ไม่เอาผักให้ไปด้วยเลยล่ะ พี่ฟู่
ไปไหนมาแม็ก
อ๋อไปตลาดมาครับ เออพี่ฟู่ ผมมีเรื่องเกี่ยวกับแม่ยายพี่จะมาบอกนะ
แม็ก แม่พี่เป็นไร
ก็แม่พี่ละสิ เมื่อกี้มีเด็กผีที่ไหนไม่รู้มาขอตังค์คนทั้งตลาดอ่ะเขาไม่ให้สักคนเลยนะ แต่แม่พี่กลับให้ตั้งสี่ร้อยน่ะ แถมให้เขายืมมือถืออีก
ล้อเล่นน่ะคนไม่รู้จักกันจะให้เงินเยอะขนาดนั้นได้ไง
นี่ พวกพี่ลองคิดดูดีๆนะ ทุกวันเนี้ยพวกพี่ทำงานงกงกงกกว่าจะหาเงินได้แต่ละบาท มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะพี่ แต่แม่ยายพี่อ่ะกลับใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่าย ผมว่ามันไม่ถูกต้องนะ ช่างเถอะ แล้วแต่พวกพี่จะคิดแล้วกัน ไปละ
แม่กระเป๋า
แม่ ไปซื้อผักแค่เนี้ยทำไมไปนานจัง แล้วเงินที่เหลือเนี่ยเอาคืนหนูมาเดี๋ยวนี้ หนูจะเอาไปซื้อลิปสติก
อ๋อ เออเมื่อกี้ระหว่างทางอะลูกแม่เจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะเขาเข้ามาขอยืมเงินเพื่อที่จะไปจ่ายค่ารถกลับบ้านน่ะ แม่ก็เลยเอาเงินที่เหลือทั้งหมดอะให้เขาไปหมดแล้วอะจ้ะ
ได้ไงอะคะ นี่แม่ให้เขาไปจริงดิ
แม่ก็ไม่ได้ให้เขาไปเยอะเลยหรอกนะซีก็แค่สามสี่ร้อยเองอะลูก
แม่คะ เงินสามสี่ร้อยเนี่ยมันไม่ใช่เงินหรือไงคะ ปกติอะแม่เป็นคนประหยัดจะตาย แล้วทำไมถึงเอาเงินทั้งหมดเนี่ยให้คนแปลกหน้าได้อะ
ซี แม่เอาเงินไปช่วยเหลือคนน่ะมันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่หรอ มันก็ดีกว่าแม่เอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อหวยไปซื้อลิปสติกไหมล่ะ
คุณคะ ฉันเอาเงินไปซื้อลิปสติกฉันได้ใช้ไหมคะแต่อย่างแม่เนี่ยเรียกว่าสิ้นเปลืองค่ะ
แม่ก็แค่เห็นว่าเขาเป็นเด็กสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งอะลูก แล้วเขาอยู่ข้างนอกคนเดียวเนี่ยนะมันก็อันตราย แม่ก็เลย ให้เงินเขาเพื่อที่จะให้เขาอะรีบๆกลับบ้านเร็วๆอะจ้ะลูก
ก็มีแต่แม่คนเดียวนี่แหละที่ไปเสือกช่วยคนอื่นเนี่ย แม่หนูถามจริงเหอะคนในตลาดเนี่ยเขาช่วยบ้างไหม
แม่ก็ไม่ได้หวังที่จะได้คืนหรอกนะลูกแต่ถ้าเรื่องนี้มันเป็นความจริงอะ เงินที่เราให้ไปอะ มันก็คุ้มแล้วนะสิ
คนแก่หัวแข็ง ขืนแม่ยังเป็นแบบเนี้ย สักวันเนี่ยก็จะโดนหลอกแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละ
ซี คุณพูดแบบนี้กับแม่ได้ยังไงอ่ะ
คุณฐานะทางบ้านของเราเนี่ยก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ คราวหลังเนี่ยแม่ก็ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องชาวบ้านอีก
แม่อะ เขาไม่ได้ไปยุ่งเรื่องของใครเลย แม่กำลังเป็นห่วงพวกเราต่างหากล่ะ
เป็นห่วงพวกเราเหรอ
ใช่ เผินๆเนี่ยแม่กำลังช่วยเหลือเด็กสาวคนหนึ่ง แต่ความจริงแล้วอ่ะ แม่กำลังช่วยเหลือครอบครัวที่มีลูก แม่เห็นเด็กสาวคนนั้นแล้ว แม่คิดถึงคุณคิดถึงลูกของเรา แม่แค่คิดว่า ถ้าคนที่ทำเงินกับโทรศัพท์ตกหายเนี่ยเป็นคุณเป็นลูกของเราแล้วจะทำยังไง ถ้าคนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพวกเรา แม่ก็แค่หวังว่าจะมีใครสักคนหนึ่ง ที่มาช่วยเหลือโดยไม่หวังผลประโยชน์ แล้วถ้าสิ่งที่เด็กผู้หญิงคนนั้นพูดมันเป็นความจริง แม่ก็แค่ช่วยเหลือคนที่กำลังลำบาก ทำบุญทำความดีแล้วคุณจะว่าว่าแม่ได้ยังไงล่ะ
ใช่แล้วจ้ะ โลกใบนี้อะ ยังไงอะก็มีคนดีเยอะกว่าคนเลว คนที่เขาขอความช่วยเหลือเราอะ ถ้าเราช่วยเหลือเขาได้อะเราก็ควรจะช่วยเขา พอถึงเวลาที่เราต้องการขอความช่วยเหลือ ก็จะมีคนเขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรา แม่ก็แค่อยากจะช่วยให้เด็กสาวคนนั้นน่ะเขากลับบ้านโดยปลอดภัย แค่เนี้ยแม่ก็พอใจแล้วแหละ แต่ถึงว่าแม่จะโดนหลอกอ่ะ แม่ก็ต้องยอมรับมันนะลูก ฮัลโหลจ้า
คุณป้าคะ หนูถึงบ้านแล้วนะคะ เงินหนูโอนคืนให้แล้ว ขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะ
ดีแล้วจ้ะหนูถึงบ้านปลอดภัยอ่ะ ป้าก็ดีใจแล้วจ้ะ
แม่ เขาโอนคืนจริงเหรอ
ใช่จ้ะเขาโอนคืนแม่แล้ว
แม่พูดถูกครับ บนโลกนี้ คนดีน่ะ เยอะกว่าคนเลว